สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำไส้ครีมคัสตาร์ดกันเนาะ ก็มีนมที่เราต้องใช้ก็คือ1ถ้วย แล้วก็มี ไข่ เราใช้3ฟองใช้เฉพาะไข่แดง นมนี่เราก็ไปตั้งไฟอุ่นแล้วก็แบ่งไว้ส่วนหนึ่ง แล้วก็ไข่เนี่ยเราเอามาตีกับน้ำตาล แล้วก็ใส่กลิ่นวานิลาลงไป น้ำตาลนี้เราก็ใช้สักครึ่งถ้วยเนาะ แล้วก็คนๆให้เข้ากัน และนมส่วนที่เหลือที่เราเหลือไว้นิดนึงเนี่ย เราก็ใส่แป้งข้าวโพดกับ เรียกอะไรล่ะ แป้งสาลี่เนาะ อย่างละครึ่งช้อนลงไป แล้วก็คนๆๆให้เข้ากัน นี่คนให้ดูตามนี้เลย คนให้เข้ากันเลย คนอย่าให้แป้งเป็นก้อนอะ คนๆๆไป แล้วก็ พอเขา ใช้เวลานิดนึงเนาะ พอเขาได้ที่เสร็จ เราก็จะมาดูไข่ที่เราทำเอาไว้เนี่ย พอคนเป็นแบบนี้แล้วเนาะ แล้วก็ เอาส่วนที่ แป้งเนี่ยใส่ที่เราคนไว้เมื่อกี้เนี่ยเนาะ เอามาใส่รวมกัน เทรวมกันแล้วก็คน คนเสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่ เอานมที่เราตั้งไฟอุ่นๆเนี่ยไม่ต้องให้เดือดนะ แล้วก็มาใส่คนให้เข้ากันก่อนเนาะ เราคนให้เขาเข้ากันไปก่อน เสร็จแล้วเราเอาไปตั้งไฟอีกรอบหนึ่ง แล้วเราก็คนไปเรื่อยๆ คนไปจน เนื้อเขาจะข้น รู้สึกข้นได้แล้วก็หยุด นี่ก็เป็นเสร็จแล้ว อันเสร็จแล้วได้ที่ ส่วนตัวแป้งเนี่ยเรามีคลิปที่บอกไปแล้วว่าใส่เท่าไหร่ อันนี้เราก็ทำแบบใส่ทุกอย่างลงไปแล้วคนให้ดูเลยเนาะ นี่อันนี้เป็นตัวแป้งแล้ว ครีมเรา อันนี้เราเน้นที่ครีมคัสตาร์ดเนาะ เราทำไปแล้ว นี่แป้งเราก็ทำแบบด่วนๆ แล้วก็คนไว้เลย คนแล้วก็พักทิ้งไว้ 20 นาทีก่อนก็ได้ บางทีก็ทิ้งไว้วันหนึ่งก็ได้ไม่มีปัญหา นี่เรียบร้อย แล้วก็เราก็ได้ เราได้ทั้งแป้งแล้วก็ครีมแล้วเนาะ เตรียมหยอด อันนี้เราจะหยอดอันเล็กหน่อย เพราะคลิปที่แล้วนี่เราหยอดหนาเขาจะกรอบ อันนี้เราจะให้นุ่มแล้วก็จะหยอดหนานิดนึง ไม่ใช่สิ คลิปที่แล้วเราหยอดบางเขาจะกรอบ อันนี้เราหยอดหนาก็คือเราจะทำเป็นเหมือนของหวานของชนิดแบบหวานๆนุ่มๆอะเนาะ แล้วก็ตักครีมใส่ไป อันนี้ยังไม่ทันเตรียมเลย ใจร้อนไปนิดนึง ชุดแรกเกรียมไปเราก็เลยหรี่ไฟก็เลยออกจางหน่อยนึง ต้องคอยปรับไฟอยู่ตลอด นี่ได้แล้วขนมโตเกียวไส้ครีมคัสตาร์ด เสร็จเรียบร้อยแล้ว ของหวานเราอีกแล้ว อันนี้ก็ทำเสิร์ฟไม่ทันแล้ว มีแม่กับยายกิน ลูกกินนิดหน่อย เดี๋ยวคราวหน้าเรามาทำไส้อย่างอื่นดู อาจจะเป็นไส้เผือกก็ได้เนาะ อันนี้ลูกชายเขาก็กินบ้าง เขา นิดหน่อยเนาะ